สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะครับ สวัสดี 9 คนนะครับ 13 คนนะครับ คอมเมนต์มันไม่ค่อยขึ้นเลยครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินกันไหมครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรอกันเข้ามาให้ครบ 100 คนก่อนเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่มาลี พี่เต สวัสดีครับ สวัสดีครับ สู้สู้บอส โอเค ขอบคุณครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะครับ กำลังจะออกไปทำงานครับ อยู่บ้านพี่น้อง กำลังจะออกไปเฮ็ดงาน ตอนนี้มากินข้าวต้มครับ ข้าวต้มปลา เดี๋ยวจะเม้าท์มอยเรื่องเมื่อคืนนะครับ ได้ยินนะครับ พี่พัชรีได้ยินนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนจะเล่าเรื่องเมื่อคืน นี่อาหารหมอนะครับ ไข่ต้มนะครับ ไข่ต้มตอนเช้าอ่ะ 5 ฟองนะครับ แต่เป็นไข่ขาวนะ แล้วก็ข้าวต้มปลานะครับ กินอย่างนี้เกือบทุกวันเลย เดี๋ยวก่อนจะพูดเรื่องเมื่อคืนนะ พูดเรื่องอาหารก่อน ไข่ขาว สวัสดีค่ะ พี่โสภา สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ธานิต ธนิต สวัสดีครับ จากสปป.ลาวนะครับ ก็ตอนเช้าหมอจะไม่กิน ไม่ได้กินหนักมากนะครับ ก็จะประมาณนี้เนี่ย ไข่ขาว 5 ฟองนะ แต่บางวันก็กินไม่ถึงหรอก ทำไมต้องเป็นไข่ขาว มีคนถามมา ขออนุญาตใช้มือนะ เมาท์มอยอย่างแต่เช้า เมาท์มอยเรื่องเมื่อคืน หมอไปกินข้าวบ้าน แอนอรดีกับบอยศิริชัยมานะครับ กับโน้ตนะครับ หมออยู่บ้านเล่าติจา อยู่ขอนแก่นครับ อยู่ขอนแก่นครับ วันนี้ทำงานครับ กำลังกินข้าวแล้วก็ออกไปทำงานครับ ไข่ขาวนี่มันดีมากเลยนะทุกคน ทำไมถึงดีเพราะว่า หนึ่งราคาไม่แพงนะ ราคาถูกนะครับ ถ้า ไม่รู้ไข่ตอนนี้ฟองละเท่าไหร่ มีคนรู้ไหมครับว่าไข่ตอนนี้ราคาฟองเท่าไหร่ สมัยหมอเป็นเด็กอะฟองละ2 บาท ตอนนี้น่าจะประมาณ5 บาทไหม น่าจะ5 บาทไหมหรือว่า10 บาทแล้ว แล้วก็อันเนี้ยมีโปรตีนสูงมากนะครับ โปรตีนสูงแต่ว่า นอกจากโปรตีนสูงแล้วอ่ะ คือพอเราอายุยากมากขึ้นเนาะกล้ามเนื้อ เรามันก็จะ เสื่อมสลายไปตามกาลเวลานะครับเราต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนาะเราก็ต้องกินโปรตีนเนี่ยครับ กินจากไข่นี่แหละ มันช่วยเสริมสร้างแล้วก็ฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะครับที่มันเสื่อมสลายไปเนาะ แล้วก็คนที่ออกกำลังกายก็ทานได้นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งทุกคน ไข่แคลอรี่ต่ำมาก สำหรับคนที่ กำลัง เป็นโรคอ้วนนะครับหรือกำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ ก็ไข่ขาวเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ แต่มันแค่ไม่อร่อยเฉยๆปกติไข่แดงมันจะอร่อยใช่ไหม ไข่ขาวมันก็จะจืดไม่มีรสชาตินะครับแต่ว่ามันดีมากๆเลยนะ นอกจากแคลอรี่ต่ำแล้วก็ยังมี ไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับคนที่เป็นโรคหัวใจก็ทานได้ ทิพย์กมลขอบคุณนะครับเจริญทรัพย์ ส่งดาวให้หมอ20 ดวงขอบคุณนะครับพี่หมุดไปไหนไม่รู้ครับน่าจะเล่นอยู่แถวๆนี้ พี่หมุดครับ
พี่หมดครับป๊าป๊าเรียกครับ
พี่หมุดมาดูนี่ครับมาดูดาวครับพี่หมุด มาดูดาวในโทรศัพท์ป๊าป๊านี่ มาเร็วมาเร็ว
ไม่สบายเลยคุณหมอ
ต้องล้างโพรงจมูกอะครับ
ไอแล้วก็น้ำมูกไหล
มาครับลูก
ไอจน ปวด
ไอเหรอครับ โอ้ยน้ำมูกเต็มเลย อุ้ยมาดูซินี่มาดูดาวนี่ดูไหมนี่ มีดาวด้วย
ตอนไหน
ดาวในโทรศัพท์ป๊าป๊าไงครับ มาดูตรงนี้นี่
ให้ป๊าป๊าดู
เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นดาวไหมมีคนส่งดาวให้ป๊าป๊าพี่หมูอยากได้ดาวไหมครับ
ครับ พี่บุตรขึ้นไปสิครับ
อยากได้ดาว
อยากได้ดาวมานั่งตรงนี้ครับ
พี่บุตรขึ้น ไปนั่งป๊าป๊าครับกินไข่ต้มหลก
กินน้ำไหมกินน้ำกับป๊าป๊าไหมครับ ผลไม้ก็มีนะ
จะว่าน้ำ
จะว่ายน้ำเลย
บมาสั่งอยากว่ายน้ำพะนะ พี่หมุด
จะเล่นน้ำอย่างเดียว
กินไข่แดงเดี๋ยวบ่ครับคุณหมอกินได้ครับแต่ว่าไม่อยากให้กินเยอะมากเพราะว่ามัน มีคอเลสเตอรอลสูงนะครับ มันก็จะทำให้พวกแบบ ไขมันมันไปสะสมตามเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองนะครับก็อาจจะมีความเสี่ยงในอนาคตได้นะครับกินได้นะครับทุกคนไม่ได้หมายความว่าห้ามกินเลยนะกินได้แต่ว่าหมออายุเยอะแล้วหมอก็ เลยต้องระวังเรื่องอาหารการกินนิดนึง <laughs> ระวังเรื่องอาหารแต่ว่าเรากินคือเก่าล่ะ
เดี๋ยวคุณ
ว่ายกับกินคือเก่า อยากแก้จมูกค่ะหมอ มาเลยครับ เมื่อคืนไปกินข้าวบ้าน บอยศิริชัยกับแอนอรดีมากับโน้ต ไม่ใช่อะไรหรอกเมื่อคืนกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยมาก ก็เลยรีบลงรูป เดี๋ยวไม่ได้ลงเดี๋ยวทะเลาะกันแล้วไม่ลง
ไหลเลยนะคะ
หืม
ไปว่ายน้ำ
กำลังหลอกล่อนางอยู่ มานี่สิ
ไปขออนุญาตป๊าป๊าใกล้ๆใกล้ๆครับพูดเพราะๆ
ขอว่ายน้ำหน่อย
ครับผมด้วย
มาตรงนี้ครับ
นั่งก่อนครับ
ขอว่ายน้ำ
มาตรงนี้ไม่งั้นป๊าป๊าไม่อนุญาตนะ
ขอว่ายน้ำ
มาตรงนี้มา บอมาสั่ง
มาฝาก
อารมณ์
ป๊าป๊า
มาครับ
ของพี่มาฝาก
ไม่อร่อย
ไหม
ไม่ได้ครับของใครก็ไม่รู้ครับ
ไม่ฟังไหม ไม่ฟัง
พูดไม่ฟังเลย
พูดไม่ฟัง พูดไม่ฟัง นั่งหล่อๆครับ
ขอหน่อยขอว่ายน้ำหน่อย
แม่ขอน้ำเพิ่มหน่อยครับ
น้ำให้ป๊าป๊าก่อนครับ
รู้ไหมว่าอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือแบบ
คืออะไรเอ่ย
ผมไปที่
อันนี้แบรนด์นะครับ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพิ่มน้ำตาลเฉยๆ เพราะว่า กินแอลกอฮอล์เผื่อน้ำตาลต่ำ
ไม่
ว่ามีสารอาหารอย่างดอกพี่น้องเฮ้ย มีอยู่แต่ว่า ไม่ได้กินเป็นสาระนะครับ คุณหมอเอาลูกสาวอีกคนค่ะโอ้ย จะสองคนนี่กับเมื่อยครับเพราะแห้งแล้ว
ไหนสุญญะ
มาเลี้ยงซอยเนี่ย
ขอบคุณครับ
ถ้ามาเลี้ยงซอยสิเอาอยู่
ขอบคุณครับครับ อร่อยครับ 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 เอา
เลี้ยงลูกหนักอยู่ด้วยครับ
อร่อยครับ
บ่ยากบ่เลี้ยงลูกนี่ยากเลย
อ่ะ เอาเหรอถามบอกพี่หนุ่มนะครับ
ก็คือ
บอสโนตไปไหนคะบอสโนตยังไม่ตื่นครับ ขอสอบถามคุณหมอค่ะเสริมข้าง
ไม่ขัง
หากถอด
กู
น่าจะยังเหมือนเดิมไหมครับเหมือนเดิมเลยนะครับ
ขังกู ขังขังกู ขัง
ถ้าขังแล้วไงครับ
เหมือนเดิมครับ
ขังแล้วไงครับขังแล้วครับ
คนที่เสริมแล้วไม่ชอบคางก็สามารถแก้ได้นะครับแล้วก็แต่ถ้าไม่อยากเสริมอยากถอดก็คางก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อนเสริมนะครับ
นั่งนั่งลง คุณขัง ไหว
ไข่ขาวนะทุกคน มีประโยชน์เด้อ
นี่วนอยู่ไหน
ประโยชน์ข้อที่1เสริมสร้างฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่เสื่อมสลายนะครับ ประโยชน์ข้อที่2คือ มีวิตามินด้วยนะครับวิตามิน B วิตามิน C นะครับ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยนะ
อีแล้ว
อยู่ ไหน
แล้วก็แคลอรี่ต่ำเหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ
อยู่ไหน
คนที่เป็นโรคอ้วนนะครับ แล้วก็
อยู่ไหน หมดค่ะ
ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับลดความเสี่ยงเป็นการเป็นโรคหัวใจโรคไขมันหลอดเลือดนะครับ แล้วก็ราคาถูกทุกคนแต่ว่ามันบ่แสบมันข้าว แต่มันก็คาวน้อยกว่าพวกไก่ปั่นนะ แนะนำให้ทุกคน กินอย่างน้อยวันละ2 ฟองตอนเช้า แต่ถ้าอายุเยอะไม่ต้องกินไข่แดงนะ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ สปีดจักหน่อยหนึ่งหมอฝากไปเหตุงาน มีนะครับตอนนี้โปรจมูก จองจ่ายจบเท่าไหร่วะ 15,000 นี่แหละ ตอนนี้แก้ค่าแก้ฟรีนะครับ มีแต่ถามศัลยกรรมแถม <laughs> ทำตาสองชั้นกี่ใบเทาครับหมอ ประมาณ 20,000 ครับ ขอกินให้มันเหมือนกันเด้อ อยู่บุรีรัมย์เหรอครับพี่น้ำผึ้ง หมอไม่ได้ไปเลยครับ ไม่ได้ไปไม่ได้เข้าสาขาบุรีรัมย์เลยครับ โอ้ ก่อนหน้านี้มีคนส่งดาวให้ด้วยขอบคุณนะครับเมื่อกี้ไม่ได้อ่านไม่ได้ดูครับ ชื่ออะไรนะเดี๋ยวขอดูก่อน พี่กบนะครับ พี่กบส่งดาวให้50ดวงเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณนะครับ ฝากถึงก่อน ไปเห็นงานมาท่าน แต่ว่าหมอจะกินน้ำเยอะนะเพราะว่ากินไข่เนี่ย ต้อง ขี้ข้านกลืนไหมยำๆเราก็ใส่น้ำแบบ ลองข้อลงไปเลยไหม เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเนาะเดี๋ยวเรามาเม้าท์มอยกันเนาะ ทำแก้ตาเท่าไหร่ครับแก้ตาประมาณ 30,000 ครับ เมื่อคืนไปกินข้าวบ้านน้องออนนะ น้องแอนกับน้องบอยศิริชัยนะครับ บ้านงามงามครับพี่น้อง <coughs> บ้านเพิ่นตะยูคืออย่าง ลูกๆน่ารักมากเลยน้องเพชรน้องพลอยก็น่ารัก ป้าดพี่ปัญญาขอบคุณนะครับส่งดาวให้ตั้ง100 ดวงแน่ คือไฮไลท์แท้ครับอ๋อเกรงใจเด้ แต่ก็ขอบคุณนะครับ <laughs> พี่อำนวยส่งดาวให้10 ดวงนะครับขอบคุณนะครับ น้องเพชรน้องพลอย เล่นกับพี่ภูผามหาสมุทรนะครับ ส่วนหมอโน้ตแล้วก็แอนอรดีบอยก็ กินข้าวกันนะครับ แต่ว่าที่ย่านประวัติศาสตร์ซ้ำรอยว่าเป็นหยังดอกพี่น้อง คือขันเมากึมๆจากน้อยนี่นะ ขันสาวแหล่นั่งเมาจังสิ ปากนั่งสิเว้าไปทั่วไปทีบนะแต่สิเถียงกันอีก ก็เลยย่านซื่อดอกบ่มีหยังดอกสรุปว่าเมื่อคืนเนี่ยหมอเป็นคนเมาเอง สรุปว่าเมื่อคืนโน้ตนางมีสตินะสตินางดีนะเมื่อคืนน่ะ คนที่เมาคือ สาวโยดจ้าสาวโยดเป็นคนเมาจ้า แล้วก็ไปอันอนอัวกับอัน แม่แตน ไปอันไปเบิ้งอันรูปอันที่เพิ่นเอามาลงนะไปอนอัวกับแม่แตนไปกอดขาเพิ่น แต่อยากหัวแต่ขอโทษแม่ด้วยครับเมื่อคืนขอโทษด้วยนะครับแม่แตนถ้าฟังอยู่นะครับ ขอโทษนะครับเมื่อคืนไปอนอัวแม่ไปแบบ คิดฮอดยายละมุนแหมบ่ได้ไปหาเล่าช่วงนี้ เลยไปอนอัวแม่แตน คิดฮอดยายละมุน บอกว่าแม่แตนนี่เหมือนยายละมุนเป๊ะเลย ย่ามลูกเถียงกันน่ะ ยายละมุนก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ สิบ่เข้าข้างเฮาเด้ เวลาลูกเถียงกันยายละมุนสิบ่เข้าข้างเฮายายละมุนจะทำเป็นแบบว่า คอยเว้าคอยจากันนี่ยังแบบนี้ล่ะแล้วสิเป็นสไตล์นี่คล้ายๆคล้ายๆแม่แตนก็เลยไป ไม่ได้เข้าข้างเราเด้ สาวโยดแมน พัดกรวิทย์ สาวโยดกับสาวแหล่เมื่อคืนสาวแหล่นางคุมสติตัวเองได้ดีนะครับไม่แบบไม่พูดเยอะนะครับปกติถ้านางเมานางจะแบบ ลูกอีสานเมืองดอกคูณส่งมาไม่ได้ส่งดาวแต่ส่งกำลังใจอุ้ยแค่เข้ามาดูหมอเนี่ย ก็ดีใจมากๆแล้วนะครับดีใจมากๆแล้วนะทุกคน ไม่ต้องส่งดาวอะไรหมอก็ดีใจมากแค่แบบเข้ามาดูหมอก็ดีใจมากๆครับ สาวโยดนางเอ้ยไม่ใช่สาวแหล่นางอะ ตาสองชั้นกี่ใบเทาตาสองชั้น20ใบเทาครับ สาวแหล่นางมีสตินะปกติอะ ปกตินางถ้านางเมามากๆนี่ นางจะรั่วนะครับ นางสิว่าลายไปทั่วทีบทั่วแดนไหม แต่กับมีเนาะมีแน่นิดหน่อยแต่คนที่เมาคุมสติตัวเองบ่ได้คือสาวโยดจ้า สาวโยดเมาเพราะว่าอัน กินไวน์ไปตั้ง5 ขวดเนาะ กินไวน์5 ขวดแล้วก็มีอัน เหมือนยาสตรีเพ็ญภาคนี่แหละหรืออีหยังนี่แหละหรือเหล้ายอง เหล้าลิ้นยังพันกันอยู่เหล้าดองยาเหล้ายาดอง มีเหล้ายาดองบอยศิริชัยมีเหล้ายาดองด้วยเด้อ กินไปตั้งหลายเป๊กหมอกินไป3 เป๊กคุณนะ บาดนี้เมาบรูโตก็เลยไปกอดแม่แตนคิดฮอดยายละมุนก็บอกว่ามาคือยายละมุนค่ะแท้ถ้าแม่แตนฟังอยู่เมื่อคืนขอโทษด้วยนะครับถ้าหมอแบบไปอนอัวแม่นะครับ สรุปว่าเมื่อคืนน่ะจบด้วยสวยอยู่นะไม่ได้ทะเลาะกันนะครับทุกคนอันเนี้ยหมอห่วงครับสาวหยดกับสาวแหล่แมนจ้า อันนี้เพิ่มน้ำตาลในเลือดเฉยๆเดี๋ยวมี ไม่ได้มีสารอาหารนี่อย่างเดียว นินนา นาล่าน่ารัก เจอกันนะครับวันที่ 10นะครับ มาเม้ามอย มาเม้ามอยเรื่องเมื่อคืนเฉยๆ แล้วก็พูดเรื่องไข่ เพราะว่าหมอกินทุกวัน มันดีนะครับ ไข่ต้มเนี่ย แล้วก็ราคาไม่แพง ถ้ากินไม่ได้เยอะแบบหมอก็กินวันละ 2 ฟองก็ยังดีนะ ขอบคุณนะครับทุกคน มันยองกันคักแท้ คุณหมอน่ารักค่ะ FC ค่ะ FC แอนบอย อุ้ย ขอบคุณนะครับ หมอก็เป็น FC ของคุณแอนกับคุณบอยเหมือนกันนะ หมอก็เป็น FC แอนอรดีกับบอยศิริชัยเหมือนกันครับ หมอกินหลายเป๊กแล้วว่างหนารถกับบาร์เดอร์ กินแล้วขับรถไม่ได้ครับ คุณหมออย่าผิดกันสาสงสาร FC เมื่อคืนบ่ผิดกันนี่ครับ เมื่อคืนไม่ได้ทะเลาะกันนะ เมื่อคืนสาวแหล่นางสติดีมาก เมื่อคืนน่ะนางแบบ แต่นางก็กินเยอะนะ แต่นางคุมสติตัวเองได้ แต่เก่งอยู่ นางก็ขับรถได้อยู่ อุ๊ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ พูดผิด มีคนขับรถมา ตอนกลับ ตอนมาน่ะ มีคนขับรถมา ตอนกลับก็ให้คนขับรถ กินสี่ฟองโปรตีนกี่กรัม กินสี่ฟองโปรตีนกี่กรัม ไข่หนึ่งบาท เดี๋ยวยังไม่ชัวร์นะคะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาให้ FC จากอุทัยธานีค่ะ โอเค เดี๋ยวหมอจะไปทำงานแล้วทุกคน อันนี้หมากอะไรครับ หมากอีหยังนี่ ไข่แดงไม่มีคนกินนะครับ เอาทิ้งครับ พี่หมุนมาบายบายก่อนครับ คุณรจนาขอบคุณนะครับ ให้ดาว 10 ดวงนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคน เดี๋ยวจะไปทำงานแล้ว แล้วเจอกันนะครับ เมื่อคืนไม่ได้กระชับมิตร ไม่ได้กระชับมิตรนานแล้วครับ แต่คาดว่าจะเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวสิมารายงานเด้อ บ๊ายบาย
เป็นตาฮักเนาะพี่น้อง คุณหมอแหม เว้าม่วนม่วน แล้วก็มาให้ข้อคิดข้อมูลเรื่องโปรตีนที่ดีเนาะพี่น้อง ฟังหมอก็สิได้ ข้อมูลนั่นนี่โน่น ก็สิเป็นเบาๆ ซอฟต์ๆ พี่น้องเอ้ย ฟังคุณหมอกรวินเนาะ แต่ว่าคันบอสโน๊ตมาอยู่ในเฟรมนำก็สิเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งเด้อพี่น้อง เวอร์ชันตาอยากหัว เวอร์ชันแบบลุ้นๆ ว่าเพิ่นสิว่าอิหยังกัน ว่าเพิ่นสินำกันบ่ จั่งซี้แหมพี่น้อง <laughs> เป็นตาฮักตาแพงอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง เอา ตื่นเช้าขึ้นมาก็เอาเวอร์ชันแบบเย็นๆ เนิบๆ ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เวอร์ชันคุณหมอกรวิน มื้อคืนนี้เพิ่นไปกินข้าวอยู่บ้านแอนอรดี บอยศิริชัย เพิ่นก็เลยมาเว้าให้ฟัง ว่าเพิ่นนั่นไปกินข้าวอยู่บ้านแอนอรดี บอยศิริชัย เพิ่นบ่ได้ทะเลาะกันกับบอสโน๊ตเด้อ เพิ่นบ่ฮ้องบอสโน๊ตเด้อพี่น้อง เพิ่นฮ้องน้องแหล่ น้องแหล่ ฮ้องเจ้าของว่าน้องเตื้อยว่าติ <laughs> เป็นตาฮักตาแพงเนาะพี่น้องคู่นี้ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่าง สาวบึงกาฬมักคู่หมอกรวินบอสโน๊ตหลายเด้อจ้า